โอเคนิสิตครับหน้าต่อไปนะครับ next page นะครับ เราไม่ต้องยุ่งกับคำว่า listening ก่อนนะฮะเรามาดูคำศัพท์หน้านี้นะลูกนะครับทั้งหมด8ข้อไหม There are eight items for this page นะครับมี8ข้อนะครับนิสิตนะอ่ะอันที่หนึ่งเขาให้เราหานะครับหาคำที่มีความหมายเหมือนกัน หรือเราเรียกว่า synonyms นะครับเหมือนกันนะลูกนะ อย่างข้อหนึ่งก็เป็นคำว่า limited นะครับอย่างเงี้ยอ่ะเรามาดูข้อแรกก่อนนิสิตนะครับเขาพูดถึงคำว่า fossil fuels อ่านว่า fossil fuels are a limited source of energy นะครับ limited ตัวนี้นะถ้าเกิดเป็นคำหลักๆเนี่ยเราเรียกว่า adjective เลยนะครับ ก็คือซึ่งจำกัด ก็คือเขาพูดถึง fossil fuels นะพลังงานนะเป็นเชื้อเพลิงทั้งหลายลูกนะครับเขาบอกว่า are a limited source นะ source แปลว่าแหล่ง นะครับเชื้อเพลิงนี้เป็นแหล่งของพลังงานที่เราต้องจำกัด นะจำกัด Some scientists predict that predict แปลว่าทำนายนี่สิครับทำนายลูก นะฮะเราจะเจอคำศัพท์คำว่าอะไรบ้างคำว่า anticipate ก็ได้ นะครับ anticipate ก็ได้ คำศัพท์คำว่า foretell foretell ก็ได้ พวกนี้ นะก็มีความหมายเหมือนคำว่า predict นะนิสิตนะก็คือทำนายเหมือนกัน นะครับนิสิต โอเคไหมเขาบอก some scientists predict that they will be gone by the end of this century. Century แปลว่า ศตวรรษลูก นะฮะเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์บางท่านทำนายว่านะครับพลังงานเหล่านี้เชื้อเพลิงเหล่านี้จะต้องสูญหายไปภายในสิ้นศตวรรษนี้ก็คือว่าภายในสิ้นศตวรรษนี้นะ100 ปีนี้ต้องหมดไปแล้วนะเขาจึงถามเราว่า limited นะความหมายภาษาอังกฤษตรงกับคำว่าอะไร ข้อ A เขาบอก expensive to produce เมื่อกี้เราเรียกว่า produce นะว่าผลิตใช่ไหมลูกเขาบอกมันแพงนะที่จะผลิตนะหรือเขาบอกข้อ B small in amount or number นะครับเป็นปริมาณหรือจำนวนนะที่มีขนาดเล็กเล็กเกินไปหรือน้อยเกินไป ที่จะสามารถอยู่ต่อได้มีต่อไปได้อีก หรือข้อ C causing pollution of the planet causing ตัวนี้สิมาจากคำว่า cause นะครับ ก็จะเป็นคำกริยาลูกนิสิตมีความหมายว่าก่อให้เกิดนะครับก่อให้เกิด นะครับก็คือการก่อให้เกิด pollution นะครับมลพิษนะฮะ of the planet ของโลกเรานั่นเองนะนิสิตนะ limited จำกัดหมายความว่าไง มีอยู่น้อยถูกไหมมันเหลือไม่เยอะแล้วว่าคำตอบของข้อหนึ่งนี้ เราต้องการข้อไหนลูกนิสิตข้อ B นะเป็น choice B ลูกนะ choice B ลูกนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เพิ่มศัพท์หน่อยคำว่า cause เนี่ยมีความหมายว่าก่อให้เกิดทำให้เกิดนะในภาษาอังกฤษเราเจอคำว่า cause ลูก เราได้เกิดนะครับคำว่า lead to คำว่า contribute to คำว่ารับนะ contribute to คำว่า bring about นี่ bring about คำว่าตัว T ลูก bring about resulting ใช้ได้คำว่า resulting ใช้ได้ คำว่า trigger ใช้ได้ลูก คำว่า stir up stir up จะมีศัพท์หลากหลายนะลูกนะในภาษาอังกฤษนะพวกนี้เป็นคำกริยาลูกนะมีความหมายเหมือนกันนะแปลว่าอะไรลูกนิสิต ก่อให้เกิดลูกนะครับพวกคำว่า cause นิสิตคำว่า cause คำว่า lead to คำว่าอะไรอย่างคำว่า contribute to bring about resulting คำว่า trigger คำว่า stir up พวกนี้คือก่อให้เกิด จดนะลูกนะนิสิตนะทันใช่ไหม ทันใช่ไหมโอเค ส่วนของข้อที่สองลูกนะครับ อาจารย์จะบอกว่าจะทีละสามข้อนะเนื่องจากเดี๋ยวเวลาอ่านไปทีเดียวมันจะไฟล์มันจะใหญ่จะส่งลำบากนะครับอ่ะข้อสองนะครับเขาถามว่าคำว่า provide แปลว่าอะไร provide นี่เป็นคำกริยาเป็น verb แปลว่าจัดหาให้ provide จัดหาให้หรือจัดให้มีก็ได้ลูก นะครับ Wind can provide people with energy which is cheap and clean เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าลมเนี่ยสามารถจัดให้ทำให้ผู้คนเนี่ยมีพลังงานนะครับซึ่งมันราคาถูกแล้วก็สะอาดด้วยใช่ไหมดังนั้น provide จึงต้องตอบอะไรลูก เป็นการจัดให้ต้องตอบ to give ถูกไหมฮะ something ถ้า to make something เป็นการสร้างขึ้นมานี่เราให้เฉยๆ ถูกไหม to depend on something depend on ตัวนี้อ่ะ depend on แปลว่าอะไร หนึ่งแปลว่าขึ้นอยู่กับก็ได้ นะครับ สองคือ depend on สามารถแปลว่าพึ่งพาได้ด้วยลูกพึ่งพาว่าเราต้องขึ้นอยู่กับบางอย่างหรือต้องพึ่งพาบางอย่างนั่นเป็นคำว่า depend on something นะครับ โอเคไหมลูกส่วนข้อที่สามนี่สิคำว่า solution นะ solution ตัวนี้จะหมายถึง ทางแก้ไขปัญหาลูก สักครู่นะ อ่ะ solution นะครับแปลว่าทางแก้ไขปัญหาลูกเขาบอกเอา one solution to the problem of climate change. Climate change แปลว่าอะไร การเปลี่ยนแปลง เป็นคำนามลูก การเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศ Climate ก็คือสภาพอากาศเนาะ change การเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาบอกว่าทางแก้ปัญหาหนึ่งข้อนะครับต่อปัญหาของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศนั่นก็คือการ use public transport ใช้การขนส่งทางสาธารณะ เช่นหนูนั่งรถเมล์ค่ะไปมหาลัย ตุ๊กตุ๊กก็ได้ค่ะนึกออกไหมไม่ต้องแบบเอารถส่วนตัวไปรถที่ต้องจ่ายตังค์นะนี่สินะครับ one solution แปลว่าอะไร ถ้าเป็น choice A ก็คือ a result of something. Result นะแปลว่าผลลัพธ์ลูก ผลลัพธ์ลูกนะครับนะผลลัพธ์ของบางอย่างไม่ใช่ ถ้าข้อ B คือ a way of solving problem. Solving problem ก็คือการแก้ไขปัญหา วิธีการหนึ่งในการแก้ไขปัญหา ถูกไหมนิสิตว่าเราต้องตอบ choice ไหนลูก choice B ลูกนะครับ choice B ลูก ถ้าเป็นข้อ C ก็ไม่เกี่ยวเลย a connection to something. Connection การเชื่อมต่อของบางอย่างนะครับอ่ะเรามาขึ้นต่อข้อที่ 4 ครับ โอเค number 4.